สวัสดีครับชาวราศีกันย์ครับเราลองมาดูกันนะครับว่าปาฏิหาริย์สิ่งดีๆได้นะครับอะไรจะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้ครับผมอ่านไพ่เป็นแนวทางพลังงานกันไกด์ไลน์นะครับดังนั้นอยากให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟังนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับแต่ถ้าคุณต้องตัดสินใจเรื่องราวอะไรใหญ่ๆก็ตามเนี่ยผมอยากให้คุณเนี่ยตัดสินใจด้วยการเชื่อใจตัวเองนะครับก็เราลองมาดูกันชาวราศีกันย์หรือลัคนากันย์นะครับ พลังงานนะครับในเดือนสิงหาคมหรือธีมพลังงานเนี่ยที่อาจจะเข้ามาสิ่งดีๆปาฏิหาริย์อะไรครับที่อาจจะเกิดขึ้น มีคำว่า joy ครับ a time of celebrate and success ครับ Sun in Leo หมายเลข5นะครับ Joy ในเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยต้องบอกว่าสำหรับชาวราศีกันย์ก็อาจจะเป็นเดือนที่คุณได้เฉลิมฉลองสนุกกับการใช้ชีวิตนะครับสนุกกับการทำงานสนุกกับการไล่ตามเป้าหมายของตัวเองนะครับหรือบางคนก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลาครับที่อาจจะมีการเฉลิมฉลองนะครับ ปาร์ตี้ครับสังสรรค์หรือมีงานเลี้ยงครับ ต่างๆดูเป็นพลังงานครับของความที่คุณมีความสุขมากขึ้นครับแล้วก็มี Moon in Cancer ครับ Belonging ครับ A sense of introspective faith สิ่งดีๆนะครับในเดือนสิงหาคมสำหรับชาวราศีกันย์ Moon in Taurus ครับ 14 Self Extreme Personal Goals ครับการเติบโตส่วนบุคคล มันเป็นได้ทั้งการเติบโตนะครับในเรื่องของการทำงาน Taurus ครับหรือราศีพฤษภนะครับก็อยู่ในพลังงานของธาตุดินเหมือนกันกับชาวราศีกันย์ดังนั้นอาจจะพูดถึง Self Extreme เนี่ยคือการเห็นคุณค่าในตัวเองบางสิ่งบางอย่างนะครับที่คุณรู้สึกว่า คุณ อะไรที่มันใช่ของคุณอ่ะมันก็จะใช่ของคุณนะครับอะไรที่มันเป็นสิ่งของของคุณบุคคลของคุณหรือสิ่งที่คู่ควรกับคุณอ่ะมันจะเข้ามาเองครับมันเป็นเหมือนพลังงานมีบางสิ่งบางอย่างจะเข้ามาจากการที่คุณเห็น คุณค่าของตัวเองเห็นการนับถือตัวเองหรือการพัฒนาตัวเองครับให้มีพลังงานที่ดีขึ้นผมเห็นถึงพลังงานของชาวราศีกันย์บางคนกำลังพัฒนาตัวเองอย่างเต็มที่กำลัง work ในตัวเองครับอย่างเต็มที่ในเรื่องราวของ self esteem นะครับหรือ self esteem เนี่ยคือการนับถือตัวเองหรือการเห็นคุณค่าในตัวเองดังนั้นเนี่ยมันมีพลังงานของบางคนอาจจะต้อง work ในเรื่องราวของความรักในความสัมพันธ์ที่มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ เขาเข้ามาเพื่อให้คุณเรียนรู้ที่จะรักตัวเองมากขึ้น บางครั้งสิ่งที่คุณทำออกไป หรือสิ่งที่คุณให้ออกไปอะครับ เรามีความคาดหวังว่า ทำไมเขาไม่เห็นคุณค่าทำไมถึงเราทำสิ่งนี้แล้วยังไม่มีใครเห็นค่าเลย แต่ผมจะบอกว่าสิ่งต่างๆที่ทำออกไปอะครับแล้วถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเอง ทำเพื่อให้คนอื่นยอมรับตัวคุณ นั่นคือสิ่งที่คุณอาจจะต้องกลับมาพิจารณาในตัวเองว่า การใช้ชีวิตการทำบางสิ่งบางอย่าง หรือการเป็นตัวของตัวเองอ่ะมันมีความหมายมากๆ ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่มันส่งออกไปอะครับมันมีคุณค่าเสมอ สิ่งที่คุณทำต่างๆ มันมีคุณค่าเสมอ แต่อยู่แค่ว่า ความรู้สึกอารมณ์หรือสิ่งที่คุณให้ออกไปคนนั้นอ่ะ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะรับหรือไม่รับก็ได้ ดังนั้นสิ่งที่ทำได้เลยผมรู้สึกว่าคือการที่ทำให้คุณเนี่ย มา เป็นตัวของตัวเอง มายอมรับในตัวเอง มานับถือในตัวเองมากขึ้นนะครับ โดยที่ ไม่พยายาม เป็นคนอื่นเพื่อให้ใครยอมรับหรือไม่พยายามแบบไม่ได้เป็นตัวเองเพื่อให้คนอื่นยอมรับ แต่การใช้ชีวิตของคุณในเดือนสิงหาคมเนี่ย ยิ่งคุณใช้ชีวิตด้วยความสุขด้วยความ enjoy เป็นตัวตนของตัวเองเป็นตัวของตัวเองอ่ะคือการเป็นตัวตนในด้านที่ดีนะครับ เราจะหลงกันว่าการเป็นตัวของตัวเองคือก็ฉันเป็นคนแบบเนี้ยฉันเป็นคนตรงๆฉันเป็นคนแบบ แรงๆฉันเป็นคนแบบพูดจาแบบตรงๆแต่การพูดตรงกับการพูดแล้วทำร้ายคนอื่นเนี่ยมันมีเส้นบางๆกั้นขวางอยู่ดังนั้นการเป็นตัวของตัวเองจริงๆในเชิงที่ผมพูดเนี่ยคือจิตวิญญาณ เรามีจิตวิญญาณใช่ไหมครับแต่จิต ในภาคกายหยาบของมนุษย์อ่ะคืออีโก้คืออัตตาที่เราก็มีอยู่ดังนั้นเนี่ยเราจะทำอย่างไรให้จิตในภาคมนุษย์ของเราเนี่ยเหมือนจิตในด้านของวิญญาณนะครับก็คือความรักความเมตตาการอ่อนน้อมถ่อมตนการให้อภัยต่างๆเหล่านี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าธีมพลังงานมีอะไรอีกบ้างต้องบอกว่าหลายๆคนก็อาจจะประสบความสำเร็จนะครับเติบโตขึ้นในเดือนนี้ก็ได้นะครับ อะไรจะเกิดขึ้นอะไรจะเข้ามานะครับในเดือน สิงหาคมสำหรับชาวราศีกันย์โอเค ไพ่ชอบหล่นนะครับไพ่มันติด Moon in Gemini ครับ Indecision นะครับหลายๆคนก็อาจจะเป็นการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะครับตัวเองออกไปสู่พลังงานใหม่ๆเส้นทางใหม่ไปสู่งานใหม่อย่างที่ผมบอกเลยนะครับว่า Self Esteem เนี่ยคือการเห็นคุณค่าในตัวเองดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณเริ่มเห็นคุณค่าในตัวเองคุณจะเลือกใช้ชีวิต เพื่อตอบโจทย์หรือเพื่อตอบสนองความสุขของตัวเองเท่านั้นนะครับดังนั้น บางคนก็อาจจะต้องตัดสินใจออกมาจากความสัมพันธ์ที่มัน toxic และบางคนก็อาจจะต้องตัดสินใจออกมาจากงานที่มัน toxic เพื่ออะไรเพื่อให้คุณได้มีอิสระในการใช้ชีวิตดังนั้นความสำเร็จในการใช้ชีวิตของแต่ละคนอ่ะมันอาจจะเป็นการที่ คุณได้มีอิสระในการใช้ชีวิตได้เลือก ได้คิดได้พูดได้แสดงออกแบบชัดเจนในแบบของตัวคุณเองนะครับดังนั้นสำหรับคน ราศีกันย์เนาะในเดือนสิงหาคมนี้มันก็มีแนวโน้มของการโยกย้ายการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะเข้ามาก็ได้นะครับอันนี้ต้องชั่งน้ำหนักดูเนาะว่าถ้าคุณ เปลี่ยนแปลงงานนะครับหรือเปลี่ยนงานเนี่ย รายได้การใช้ชีวิตคุณภาพการใช้ชีวิตมันเหมือนเดิมหรือมันแตกต่างจากเดิมหรือมันดีขึ้นกว่าเดิมหรือมันแย่ขึ้นกว่าเดิมดังนั้นให้ตัดสินใจก่อนที่คุณจะตัดสินใจเลือกจะอยู่หรือจะไปอ่ะ ขอให้เป็นการตัดสินใจอย่างมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมเป็นการตัดสินใจที่คุณได้ตั้งคำถามกับตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับหรือถ้าใครจะออกจากงานประจำแล้วไปเป็นเจ้านายตัวเองไปทำธุรกิจของตัวเองอะไรต่างๆคุณพร้อมแล้วหรือเปล่าที่จะต้องเติบโตคุณพร้อมแล้วหรือเปล่าที่จะต้องพัฒนาตัวเองเพราะว่าการเป็นเจ้าของกิจการหรือการทำอะไรของตัวเองอ่ะ มันเหนื่อยกว่าการเป็นลูกจ้างเยอะอันนี้เอาจริงๆมันเหนื่อยกว่าการเป็น ลูกจ้างเขาเยอะมันเหนื่อยกว่าการเป็นพนักงานประจำเยอะถ้าคุณคิดว่าการเป็นพนักงานประจำรับเงินเดือนแล้วแบบคุณไม่มีความสุขอะครับหรือคุณรู้สึกว่างานเยอะนู่นนี่นั่น คุณลองออกมาดูนะครับ เราต้องรับผิดชอบงานรับผิดชอบโปรเจกต์รับผิดชอบไอเดียของตัวเอง มันต้องแข่งกับตัวเองเยอะมากๆดังนั้นความรับผิดชอบความสม่ำเสมอนะครับต่างๆเนี่ย เป็นสิ่งจำเป็นมากๆเดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่าสิ่งดีๆอะไรนะครับที่อาจจะเข้ามาที่อาจจะเกิดขึ้นหรือมีพลังงานอะไรที่ชาวลัคนาราศีกันย์ต้องรู้เนี่ยครับความอดทน การ work ในตัวเองการทำงานหนักการเรียนต่อนะครับการหาองค์ความรู้ใหม่ๆความทุ่มเทความสม่ำเสมอไพ่ใบนี้คือแสดงออกถึงความอดทน ดังนั้นความอดทนความสม่ำเสมอในงานในการพัฒนาตัวเองนะครับหรือในเรื่องราวอะไรก็ตามอะครับในเดือนสิงหาคมเนี่ยมันจะ work ครับ บางคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้ฉันก็ทำงานหนักแต่ทำไมได้เงินน้อยจังอะไรต่างๆเหล่านี้แต่อยากให้มองกลับกันว่า โอเคแหละเราทำงานอะเราต้องแลกอะไรบางอย่างไปอยู่แล้วเนาะแต่ในเชิงของจิตวิญญาณอะเขาจะใช้พลังจิตใช่ไหมครับในกฎแรงดึงดูดต่างๆเพื่อดึงดูดเงินดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำเลยคือเราจะทำอย่างไรให้เรา enjoy กับงานหรือสนุกกับงานหรือมีความสุขกับงานที่เราทำได้เราก็อาจจะต้องลองขอบคุณเงินดูไหมหรืออาจจะต้องลองมองอีกมุมมองเรายังโชคดีนะที่เรายังมีงานมีเงินใช้ในทุกๆเดือนหลายๆคนที่เขาไปสัมภาษณ์งานไปสมัครงานหรือรองานอ่ะ เขายังไม่ได้โชคดีเหมือนเราเลยนะดังนั้นลองมองในด้านที่ สิ่งที่คุณมีอ่ะคุณรู้สึกว่าคุณโชคดีไหม อันนี้คือส่วนหนึ่งที่จะทำให้คุณได้รับสิ่งดีๆเข้ามาด้วยนะครับ เดือนนี้เนี่ยอาจจะต้อง ใช้แรงเยอะเนาะอาจจะต้องทำงานเยอะอาจจะต้องแบบรับผิดชอบอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย แต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะมันคุ้มค่ากับสิ่งที่คุณได้รับมาแน่นอน8เหรียญนะครับ คือมันเป็นจำนวนเงินที่เยอะอยู่นะ มันเป็นจำนวนเงินรายได้ที่เยอะอยู่แต่ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณ อาจจะยังได้มากกว่านี้ ถามว่าถ้าได้มากกว่านี้ได้ไหมได้ คุณก็อาจจะต้องเหนื่อยมากกว่านี้อะไรต่างๆนะครับ สิ่งดีๆนะครับที่อาจจะเข้ามา judgment ครับ judgment คือกระบวนการของการตื่นรู้ judgment คือการ เป็นพลังงานที่พาตัวคุณสู่พลังงานที่สูงขึ้น หรือพลังงานของความสดใส ไพ่ใบนี้คือไพ่ของ เหตุและผลแล้วกัน เหตุที่คุณทำมันก็จะมีผลที่ตามมาอยู่แล้ว มันก็เหมือนกฎแห่งกรรมเนาะ เมื่อคุณทำกรรมดีหรือมีความสุขกับชีวิตอะแน่นอนว่าคุณก็จะดึงดูดสิ่งดีๆตราบใดที่คุณมี positive energy หรืออยู่ในพลังงานที่ดีต่างๆ แน่นอนว่าพลังงานก็จะดึงดูดสิ่งดีๆ แต่ถ้าคุณอยู่ในพลังงานของความทุกข์ ความโศก ความเศร้า ยึดติดหม่นหมอง แน่นอนพลังงานของตรงนั้นก็จะดึงดูดสิ่งที่เป็นขั้วเดียวกันเข้ามา หรือสิ่งที่เหมือนกันเข้ามา ดังนั้นเนี่ย ณ ตอนนี้ถ้าคุณทำอะไรอยู่แล้วคุณรู้สึกว่า ทำไมยังไม่เห็นผลที่ชัดเจน ผมเชื่อว่าผลน่ะมันเกิดขึ้นแล้วแหละ มันอยู่ที่คุณอ่ะจะพึงพอใจกับสิ่งที่คุณได้รับหรือเปล่า หรือจำนวนเงิน หรือคุณภาพชีวิตที่คุณต้องการหรือเปล่านะครับ The Emperor นะครับ The Emperor เนี่ยอาจจะพูดถึงในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องราวของการงาน อาจจะพูดถึงชื่อเสียงในเรื่องราวของการงาน Ace of Swords ครับ อาจจะพูดถึงในเรื่องราวของการตัดสินใจไอเดียนะครับต่างๆ หรือ positive energy หรือมุมมองที่ดีหรือความคิดที่ดีนะครับ หรือไพ่ใบนี้นะครับ Eight of Swords ก็จะพูดถึง คุณจะพบทางออกของการตัดสินใจของตัวคุณ มันมาจากตัวคุณทั้งหมดเลยนะครับ ปาฏิหาริย์สิ่งดีๆได้นะครับที่อาจจะเข้ามาบางคนในไพ่ Eight of Swords ก็อาจจะเป็นการเซ็นสัญญานะครับ การ เซ็นเอกสารนะครับ อาจจะเป็นในเรื่องราวของการที่คุณกำลังทำอะไรอยู่ แล้วก็อาจจะมีโอกาสนะครับในการพินิจพิจารณาเนาะให้ได้รับเข้าไป บางคนก็อาจจะเป็นแนวโน้มของงานใหม่ก็ได้นะครับ บางคนก็อาจจะเป็นแนวโน้มของการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ก็ได้นะครับ บางคนก็อาจจะเป็นแนวโน้มของการ ที่หลุดพ้นจากความทุกข์นะครับต่างๆก็ได้ ไพ่ใบนี้คือความคิดครับ คือไอเดียครับ คือมุมมอง นะครับ ดังนั้นความคิดมุมมองที่ดีก็จะนำพาชีวิตของคุณสู่สิ่งที่ดีขึ้น ในเดือนสิงหาคมนี้อาจจะเป็นเดือนที่คุณต้องใช้ความคิด ใช้ทักษะ ใช้ skill ต่างๆ เยอะแยะมากมาย ถ้าคุณเป็นเจ้านายนะครับ เป็นเจ้าของกิจการต่างๆ ก็อาจจะต้องแบบเนี่ย ใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้มากขึ้น Emperor นะครับก็อาจจะเป็นแนวโน้มของผู้หลักผู้ใหญ่ที่อาจจะ support สนับสนุนก็ได้ อาจจะเป็นเจ้านายก็ได้นะครับที่อาจจะ support สนับสนุน หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่คุณมีภาวะความเป็นผู้นำคุณมีภาวะในการรับผิดชอบชีวิตของตัวคุณแบบ 100% มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าเมื่อคุณรับผิดชอบชีวิตของตัวคุณแบบ 100% มันจะทำให้คุณต้องตัดสินใจสิ่งต่างๆ อย่างรู้ตัวทั่วพร้อมแล้วคุณก็จะไม่ไปโทษสิ่งต่างๆว่าเป็นเพราะสิ่งนั้นเป็นเพราะคนนั้นชีวิตฉันถึงเป็นแบบนี้เป็นเพราะเจ้ากรรมนายเวรฉันถึงเป็นแบบนี้อะไรต่างๆแต่เมื่อคุณเข้าใจจิตวิญญาณเมื่อคุณเข้าใจว่าคุณคือคนลิขิตชีวิตของคุณครับคุณจะไม่โทษอะไรเลยครับและคุณจะทำชีวิตของคุณให้ดีขึ้นกว่าเดิม Two of Swords ครับแน่นอนว่า Two of Swords นะครับมันมาพร้อมกับ indecision ก็คือการตัดสินใจ ดังนั้นเนี่ยอะไรที่คุณต้องเลือกต้องตัดสินใจขอให้คุณใช้ใจของคุณนั่นแหละครับในการตัดสินใจหรือขอให้คุณเชื่อ ในสัญชาตญาณของตัวคุณเองนะครับ หรือพยายามมองแบบ ให้มันเป็น อะไรดีๆไว้อะ คือ เมื่อวานเนาะผมไปเที่ยวยะลามาก็คือไปแบบไม่ได้จองโรงแรมไม่ได้จองอะไรเลยนะครับก็คิดว่ามันคงโรงแรมไม่เต็มแหละ ผมก็ไปกับเพื่อนนะครับก็ไปถึงแล้วก็พอไปถึงก็ โทรหาโรงแรมทุกโรงแรมคือเต็มหมด แบบผมงงมากเฮ้ยอะไรอ่ะทำไมมันเต็มอ่ะแบบที่ไหนก็เต็ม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 ทุกที่ <laughs> แม้แต่รีสอร์ทอะไรต่างๆก็คือเต็ม ผมก็บอกว่าเดี๋ยวมันก็มีสักที่แหละเราหาเดี๋ยวทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยทุกอย่างจะต้องโอเคผมก็พูดกับเพื่อนนะครับแล้วก็แบบ ปล่อยวางผลลัพธ์ไปก็คือเดินหาโรงแรมนู่นนี่นั่นนะครับ จนโทรไปที่หนึ่งก็เหลืออยู่ห้องเดียวพอดีเขาบอกเขาไม่รับจองนะคือถ้ามาเร็วใครมาก่อนก็คือได้ก่อนผมก็เลยเรียก รถไปก็คือสุดท้ายก็คือได้ห้องผมรู้สึกว่า พลังงานหรือความคิดหรือวิธีหรือมุมมองที่เราส่งออกไปอ่ะมันทำให้สถานการณ์ต่างๆมันดีขึ้นผมขึ้นรถไฟผิดนะครับ ซึ่งราคามันก็แพงกว่าเดิมผมก็ รู้สึกว่ามันมีการช่วยเหลือเขาก็ช่วยเหลือว่าแบบเดี๋ยวลดให้นู่นนี่นั่นผมก็เลยรู้สึกว่า เนี่ยเมื่อเรา บอกตัวเองว่าชีวิตคือความโชคดีมีสิ่งดีๆเข้ามาในวันต่างๆนั้นๆที่เราได้ใช้ชีวิตมันจะเจอความโชคดีจริงๆอยู่ที่ว่า แล้วผมนั่งบนรถไฟผม คิดได้คำนึงว่าในสถานการณ์แย่ๆ หรือในสถานการณ์ที่มันดูคับขันหรือในสถานการณ์ที่มันไม่ได้ดั่งใจเราอะ มันจะมีความโชคดีอะไรบางอย่างอยู่มันจะมีการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆอยู่ที่ว่าเราจะเห็นไหมนะครับดังนั้นในการตัดสินใจต่างๆแน่นอนว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ยากเนาะสำหรับบางคนแต่ผมเชื่อว่า เมื่อคุณเลือกมองว่าเฮ้ยการตัดสินใจนี้อาจจะนำทางชีวิตคุณสู่สิ่งที่ดีขึ้นก็ได้มันก็จะเป็นแบบนั้นมันจะเป็นตามมุมมองเรามันจะเป็นคือชีวิตจะเป็นไปตามมุมมองของเราอะครับผมรู้สึกได้แบบนั้นเนาะแล้วก็เป็น The Lover ใน Bottom of the Deck นะครับมันมีพลังงานของความรักเข้ามา ตรงนี้มันเป็นได้ทั้งความรักความสัมพันธ์เนาะหรือมันเป็นได้ทั้ง กฎแรงดึงดูด อย่างที่ผมบอกไปว่า Judgment มันคือไพ่เหตุและผล มันก็คือกฎแรงดึงดูด คุณกระทำพลังงานอะไรออกไป ทุกๆมิติที่คุณสั่นสะเทือนออกไป มันจะเป็นผลลัพธ์ของสิ่งที่คุณได้รับกลับมาเสมอ ดังนั้นตอนนี้คุณทำงานเต็มที่ คุณทำธุรกิจเต็มที่ คุณเรียนเต็มที่ คุณลงทุนเต็มที่ในสิ่งต่างๆ มันจะ มีผลลัพธ์ที่ดีตามมาเสมอ ตามมุมมองของคุณนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าจะมีปาฏิหาริย์จะมีสิ่งใดหรือสิ่งดีๆใดเกิดขึ้นสำหรับคุณบ้าง The Lover ตรงนี้ครับสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันเป็นพลังงานของกฎแรงดึงดูด มันไม่ได้เป็นพลังงานของความรักแบบเป็นเชิงหนุ่มสาว แต่มันคือการใช้ชีวิตที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุข คุณ enjoy กับชีวิต คุณรู้สึกว่าเออนี่แหละชีวิตฉันดีจังเลย ฉันมีงาน ฉันมีเงิน ฉันใช้ชีวิต ฉันสามารถมีอิสรภาพในการใช้ชีวิตในแบบของฉันได้ อะไรต่างๆเหล่านั้นนะครับ ในมุมมอง Lover ณตรงนี้เนาะที่ขึ้นมา จะมีสิ่งดีๆได้นะครับเข้ามาบ้าง Temple of Truth ครับ Throat Chakra Authenticity แล้วก็ Self Expression Temple of Truth เนี่ยหรือ Throat Chakra ก็คือจักราที่ 5 การสื่อสาร การพูดคุยนะครับ หรือ การเป็นตัวตนที่แท้จริง Authenticity คือการเป็นตัวเองเนาะ การ present ตัวเอง การนำเสนอตัวเอง การเขาเรียกว่าการให้เกียรติตัวเอง คุณรู้สึกอะไร คุณบอกไปนะครับ คุณ ไม่ต้องการอะไร คุณบอกไป คุณต้องการอะไร คุณร้องขอ ก็คือความสามารถในการปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ต้องการ หรือความสามารถในการร้องขอความช่วยเหลือในสิ่งที่คุณต้องการต่างๆ เหล่านั้น self expression มันก็อาจจะเป็นทิศทางชีวิตที่เปิดออกนะครับ หรือ free will หรือเจตจำนงอิสระที่คุณสามารถที่จะเลือกใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง มีความสุขในแบบของตัวเองต่างๆ เหล่านั้นก็ได้ที่อาจจะเข้ามานะครับ มันเป็นประตูที่เปิดออกสู่ ชีวิตที่ดูอุดมสมบูรณ์มากขึ้นสำหรับคุณ ดังนั้นการตัดสินใจบางอย่างหรือการที่บางคนต้องเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง มันจะมาพร้อมกับเส้นทางใหม่ให้คุณเสมอ เหมือน Judgment น่ะ มันคือเส้นทางใหม่ให้คุณเสมอนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเนาะว่า ในเรื่องของงานเป็นอย่างไร อาจจะเป็นคำแนะนำการ guideline ให้กับคุณ เดือนสิงหาคมนะครับ ทิศทางการงานนะครับเป็นอย่างไร Dark Thought ครับ อย่างที่บอกเลย Consciousness ในเรื่องของงานนะครับ บางคนก็อาจจะมีความเครียดความกดดันในเรื่องของงาน บางคนมีความทุกข์ในเรื่องของงานต้องเปลี่ยนงานตัดสินใจอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมาย บางคนอาจจะต้องด้วย Emperor ขึ้นมา มีความคิดในเรื่องของงานเยอะแยะ มีสิ่งที่ต้องสะสางในเรื่องของงานเยอะแยะ Dark Thought มันคือความคิดที่มืดมน Dark Thought มันคือความคิดที่แบบดูเป็นความเครียดนะครับ ดังนั้นในเดือนสิงหาคมเนี้ย งานต่างๆเนี่ย ที่คุณทำถ้ามันเป็นความเครียดมากคุณอาจจะต้องผ่อนคลายปล่อยวางนะครับ มันน่าจะส่งผลดีกับตัวคุณมากกว่า งานนะครับในเดือนสิงหาคม แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านไปได้นะครับ milestone เนี่ยคือเผลอๆงานที่คุณทำนะครับมันสร้างชื่อเสียงสร้างความสำเร็จให้คุณทำบางคนอาจจะรู้สึกว่าเครียดกดดันนะครับว่ายอดวิวยอดไลค์ยอดดูอะไรต่างๆใน YouTube หรือในเพจหรือใน TikTok หรือทำออกไปแล้วทำไมยอดดูน้อยจังเลยอะไรต่างๆตราบใดที่คุณเชื่อว่าคุณทำมันต่อไปเรื่อยๆแล้วมันจะเป็นผลดีมันจะเป็นผลดีแน่นอนมันจะเกิดจากความคิดของตัวคุณนะครับ ความ ในเรื่องของเงินนะครับการเงินเป็นอย่างไร Energy ครับ Joyous Fun ครับแล้วก็มี Intention ครับ The Honoring Part ครับต้องบอกว่าในเรื่องของการเงินเนี่ย Energy กับ The Honoring Part นะครับมันคือความสุขในการใช้เงินแล้วมันมีไพ่ติดมามันเป็น decrease มันเป็น circle นะครับวัฏจักร 77 แล้วก็ 4 นะครับมันคือการลดมันคือการเพิ่มขึ้นมันคือการลดลงมันคือการเข้ามามันคือการออกไปดังนั้นผมรู้สึกว่าการเงินมันเป็นเหมือนวัฏจักรถ้าคุณดูเนาะเนี่ย ชิงช้าสวรรค์มันเป็นเหมือนวัฏจักรมันเป็นเหมือนกงล้อวัฏจักรของการเงินมีเงินเข้ามามีเงินตั้งอยู่มีเงินออกไปมันคือธรรมชาติดังนั้นเนี่ย ในไพ่ในเรื่องราวของการเงินผมรู้สึกว่า ไม่อยากให้คุณไปโฟกัสว่าเฮ้ยมันมีรายจ่ายเยอะมันมีเงินออกไปเยอะเพราะว่าเงินคือพลังงานชีวิตแบบนั้นนะครับแต่ถ้าจะให้พลังงานชีวิตของคุณไหลโฟคือคุณต้องจ่ายเงินออกไปอย่าง สำนึกรู้คุณหรือ รู้สึกว่าเวลาที่คุณจ่ายเงินออกไปมันจะมีเงินกลับเข้ามาหาคุณยังไงเงินก็กลับเข้ามาหาคุณตราบใดที่คุณมีช่องทางรายได้หรือช่องทางให้กระแสการเงินไหลเข้ามาหาคุณคุณไม่ต้องกลัวเงินหมดเลยครับคุณแค่ทำงานของคุณทำธุรกิจของคุณบริหารจัดการการเงินดีๆไม่สร้างหนี้อะไรต่างๆเหล่านี้มันก็อาจจะทำให้การเงินของคุณไหลโฟขึ้นนะครับมาดูกันในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ครับและสิ่งสำคัญเลยคือการ enjoy กับการใช้เงิน ผมไม่ได้บอกว่าให้คุณใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือยหรือสุรุ่ยสุร่ายแต่เวลาที่คุณใช้เงินนะการ enjoy สำหรับผมคือมีความสุขในการใช้เงินมีความสุขที่แบบเฮ้ยเราได้ซื้อสิ่งนี้มานะเราขอบคุณเงินนะที่เรามีเงินซื้อสิ่งนี้ได้อะไรต่างๆเหล่านี้หรือ ขอบคุณเงินนะที่เราซื้อออกไปอ่ะ ก็เป็นการอุดหนุนพนักงานเป็นกำไรให้พ่อค้าแม่ค้าลองหามุมมองดีๆของเงินดูเวลาที่คุณใช้จ่ายเงินแล้วก็ให้คิดเสมอว่าเงินที่คุณจ่ายออกไปจากการลงทุนซื้อของหรือจ่ายบริการอะไรต่างๆเงินนั้นจะกลับเข้ามาหาคุณเท่าทวีคูณเพราะอะไรมันเป็นเซอร์เคิลมันเป็นวัฏจักรนะครับ ความรักความสัมพันธ์ครับเดือนสิงหาClient Partnership ก็ต้องบอกว่ามันก็อาจจะมีแนวโน้มของการที่คนโสดก็อาจจะได้เจอความรักความสัมพันธ์หรือได้เจอคนที่ดี หรือใครที่เจอคนที่ไม่ดีเราต้องจบความสัมพันธ์มันมีคนที่ดีกว่ารอคุณอยู่ดังนั้น จักรวาลอะ ให้เราเสมอ แต่สมมุติในความรักที่คุณยึดติดกับคนคนหนึ่งแล้วคุณไม่สามารถ move on กับชีวิตคุณได้มันคือสิ่งที่จิตวิญญาณของคุณถือไว้อะว่าเฮ้ยคุณมีพลังงานตรงนี้อยู่นะคุณมีความรู้สึก แบบไม่สามารถปล่อยวางคนนี้ได้จักรวาลก็ไม่สามารถส่งคนที่ดีหรือคนที่คู่ควรมาได้เพราะว่าคุณยังถืออยู่เหมือนมือคุณเต็มอะแล้วจักรวาลจะให้คุณถืออะไรอีกอะครับเหมือนกันในเรื่องของเงินนะครับถ้าคุณมีความกดดันมีความเครียดหรือกังวลหรือเป็นพลังงานลบ อะไรต่างๆจักรวาลก็ไม่สามารถส่งมาได้ดังนั้นการสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไปหรือการที่เราต้องทิ้งบางสิ่งบางอย่างไปหรือการที่ต้องมีคนบางคนออกไปจากชีวิตเราอะถ้าคุณสังเกตดูดีๆนะมันก็จะมีคนใหม่เข้ามาเสมอในระหว่างทางมันก็จะมีสิ่งใหม่เข้ามาเสมอในระหว่างทางนะครับดังนั้นผมรู้สึกว่าคือมุมมองมากกว่าของเราเนาะที่มีต่อสถานการณ์ชีวิตว่าจะเลือกที่จะมองสุขหรือเลือกที่จะมองทุกข์เลือกที่จะมองเป็นปัญหาหรือเลือกที่จะมองเป็นโอกาสนะครับดังนั้นเนี่ยในความรักในความสัมพันธ์มันก็อาจจะเป็นแนวนี้ก็ได้นะครับอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ดีเกิดขึ้นอาจจะได้เจอคนที่ดีขึ้นหรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์กับตัวคุณเองที่ดีมากขึ้นก็ได้นะครับนี่ก็อาจจะเป็นข้อความ message ครับสำหรับชาวราศีกันย์ในเดือนสิงหาคมนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคุณนะครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับทุกการ support สนับสนุนขอบคุณครับ